ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ครับช่องสารคาม Channel ครับผม พามาเบิ่งบ้านหลังหนึ่งครับผม หลังน้อยๆงามๆนี่แหละเห็นแล้วก็ได้ มัก ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่าในงบแปดหมื่นพะนะว่า ได้หลายบ่ได้แปดหมื่นพี่น้องมาเบิ่ง งามแฮงพี่น้อง งามแฮง ใส่งบแปดหมื่นพะนะว่าหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนอนเป็นจังได มาเบิ่ง นำกันพี่น้อง สิพาเบิ่ง พุ่นละครับเจ้าของบ้านกำลังยกของขึ้นอยู่ <laughs> กำลังยกของกันอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องว่ามันได้หลายได้หน่อยบ่ได้เงินแปดหมื่นบาท อยากให้พี่น้องได้เห็น โอ้งามแฮงครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆกันครับผม มาเบิ่งมาเบิ่ง
มีอะไรกลับแล้วใช่ป่ะ
ทางนี้ก็เป็น อ่ามีหม่องนั่งเนาะเดี๋ยวเบิ่งรอบๆบ้านก่อนครับผมเดี๋ยวเฮายังย่างเข้าเบิ่งทางใน
ปลาซะแล้วอ่างดอกอ่าง
อ่าอ่า
พื้นที่ก็หลังใหญ่เติบครับพี่น้อง
ไอ้ตุ้มสี่ตุ้มหาแล้วระวังหมาพันนะแอดเด้อ
หมามีแล้วบ่ <laughs>
เอากับผู้ใด ระวังมันดีๆด้วยนะ
ตายไป หมาที่คาบขาข่อยว่าล่ะคือมึง
เออระวังมันเต้าขาวด้วยล่ะ
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งก่อน เป็นจังได อ่านี่ครับเจ้าของบ้านครับผมสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
เออ
เอิ้นป๋าป๋าเนาะอยู่โตโยต้าเขาเอิ้นกัน
มึงว่าอยู่เดียวเนี่ย
งามปานใด <laughs> งามปานใดมาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งก่อน ห้องน้ำแบบใดยกสูงส่ำใด พี่น้องมีใต้รางมีพื้นเนาะ งามส่ำใดในงบแปดหมื่นบาท มาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างในก่อนเดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่น อายกล้องครับพี่น้อง <laughs> ย่างไปใส่บุ <laughs> ว่ารีวิวเอาโหลดว่าได้มึงเพิ่นว่า อ่ะสิย่างพามองก่อนบัดนี้ เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปเบิ่งข้างในครับผมว่าได้อหย่างแน่เงินแปดหมื่นบาทมาเบิ่ง บัดเนี่ย เนี่ยเปิดตั้งไหนล่ะอู้นั่น มาบัดเนี่ย ขึ้นมาก็สิเป็นระเบียงเนาะ ระเบียงใหม่ งามอยู่พี่น้อง นี่ นั่งได้สบายพุ่นละ นั่งมือก่อนนี่ เห็นบ่ ห้องกะสิเป็น บ้านสไตล์ได้เลยคือเขาเอิ้นเป็นคล้ายๆว่าน็อกดาวน์แล้วกันเนาะ
ออกมา มานี่เดียว
ปะแปดหมื่นในรวมแอร์ป่ะเนี่ย
บนโลกนะครับแกพี่
<laughs> เอาแอร์ฟรีป่ะนะว่าบ่รวมแอร์ มีแอร์น้ำอันนึง
ผมบอกเพียงแต่มันยากอะไรจริง
ห้องก็กว้างเติบครับผม ไม่ก็สิเป็นน่าสิเป็นเชื้อราเนาะเออ บอกให้เจ้าของมารีวิวเพิ่นก็บ่มาเอาครับผม <laughs> อยากอายกล้องเพิ่นว่าเพิ่นว่า <laughs> เดี๋ยวสิเปิดเข้าห้องในก่อน ครับผมมาเนี่ย ไปเราไปเบิ่งข้างในครับผม มีหยังใดแน่ เนาะ เปิดเข้ามาข้างใน ครับ เป็นโคมไฟเนาะ เราก็ เป็น เตียง เตียงนอนเลย เตียงนอนเพิ่นว่าเฮ็ดเอาเองว่าซั่นว่า เฮ็ดเอาเองแต่ว่าที่นอน ที่นอน ซื้อซื้อในงบแปดหมื่นนำกันครับผมที่นอนกับเตียงนี่ อันเดียวกันอยู่ในงบแปดหมื่น บวกผ้าม่านพวกนี้นำเพิ่นว่า บวกลูกกรงข้างหลังพร้อมครับผมเห็นบ่ ลูกกรงข้างหลังพร้อม เราก็อิหยังอีกล่ะ ห้องกว้างประมาณเนาะเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ประมาณ สามเมตร สามเมตร คูณ สี่เมตรมั้งครับผม เนาะถือว่ากว้างครับผมถือว่ากว้าง เนาะ ก็มีแอร์อันนี้เพิ่นว่าแอร์ฟรีว่าซั่นว่า แอร์ฟรี บ่ได้ซื้อ อ่ะมานี่เข้าไปเบิ่ง ห้องข้างในครับผมห้องน้ำเนาะ โอ้ห้องน้ำกว้างครับผมเพิ่นเฮ็ดตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ ที่เปิดใส่เนาะไฟห้องนี้ ครับ ห้องน้ำกว้างครับผมสุขภัณฑ์ อันนี้ก็อยู่รวม รวมน้ำเงินแปดหมื่นคือกัน มีอ่างล้างหน้าพร้อม มี อันนี้พร้อม เนาะ ห้องน้ำถือว่ากว้างครับผม กว้างไปพุ่นละพุ่นละ อันนี้ก็สิเป็น อ่า ฝักบัวอาบน้ำเนาะ แต่นี่ใส่ใหม่ ใหม่อยู่ในห้องน้ำสิทนบ่เนาะป่า อ่าน้องมือครับนี่มันกับปูกับเบื้องเนาะปูกับเบื้องนี่ ปูกับเบื้องอุ้มได้งามอยู่ครับผมกันเมืองย่างดีพุ่นละ แล้วก็ ทั้งเทิงก็ที่เป็น ฉาบ ฝ้าเรียบเนาะที่เบิ่งให้ผู้เห็น ฝ้าเรียบ แล้วก็เป็น กระเบื้อง อยู่พื้นอีกอันหนึ่ง ครับผม งบที่มาที่ว่ามานี่ครับผม อ่าแปดหมื่นนี่เฮ็ดเอาเองนะครับพี่น้องเฮ็ดเอาเอง จ้างแน่เป็นบางอย่างเพิ่นว่า เฮ็ดเอาเอง แปดหมื่นบาท แต่พอมีเวลาก็ผมว่าก็สิพอนั่นได้อยู่ ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ มันสิเป็นจั่งใด เราสิพอเฮ็ดได้บ่เนาะ ผมมักอันนี้นะครับผมประตูนี่หน้าต่างนี่แหมโอ้งามคัก อ่ะมีเหล็กดัดข้างใน แล้วก็ อันนี้แหละครับผม ข้างๆก็สิเป็นนี่แหละครับผมพามาเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้ว เนาะสิวนออกมาทางนี้ก่อนบัดนี้ มาทางนี้ก่อน ข้างล่างนี่ยกพื้นสูงประมาณจัก แปดสิบเซนมั้งครับผม เนาะแปดสิบเซน นี่แหละครับผมข้างล่างบ่ทันได้เก็บเรียบร้อยครับผม เพราะว่าบ่ทันได้เข้าอยู่ แล้วก็นี่นะครับผมข้างๆนี่เพิ่นเอาหิน อิหยังผมก็บ่รู้จักคือกัน ปูงามอยู่ นี่แหละครับ งามคักอยู่ ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผมจั่งใดก็กด อ่ากระดิ่งกด ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยเด้อเริ่มต้นเฮ็ดใหม่ครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แหน่ สวัสดีครับผม